สวัสดีครับผมการเองครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมกับแมป One Block นะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ว่าเห็นว่าจะมี 6 ฟาร์มใช่ไหมครับ ใช่ ตอนนี้เราขยายฟาร์มเพิ่มไปอีกเป็นที่เรียบร้อยโอ้ แต่ว่าก็คือว่ามันจะทำฟาร์มเป็นแบบ auto ได้อัตโนมัติได้นะครับ แต่ทีนี้คือ เราไม่อยากทำไง คือเราอยากได้ฟาร์มแบบนี้มา เพราะอะไรอะเหรอ เพราะแบบนี้ไง คอยดูนะ อ้าวเฮ้ย potato มาจากไหนเนี่ย เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง potato มาจากไหน <laughs> โอเค แป๊บหนึ่งนะครับผม ปึ๊บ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  มันก็จะเป็นอย่างนี้ไง ปุ๊บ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  เอา นี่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  โอ้ มันเป็นอะไรที่ฟินจริงๆเลยอ่ะ แล้วก็ มันก็จะเป็นการที่ว่าเป็นการเก็บผลผลิตไปอีกแบบนึงอะนะ อีกแบบหนึ่งนั่นนะครับ ก็เพียบเลยอะไรก็เยอะๆๆๆเต็มไปหมดนะครับผม แต่วันนี้นะครับ วันนี้นะ เราจะมาทำของเวทมนต์กันครับผม จำกันได้ไหมครับ ว่าคลิปที่แล้วผมบอกว่าอะไร เราอย่าเพิ่งไปเวทมนต์ถูกไหมครับผม แต่ทีนี้คือบล็อกเนี่ย คือเราขุดบล็อกไปละ 1,532 บล็อก ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนตอนไหนแล้ว คือเราจะทำเมล็ดใหม่เราก็ทำไม่ได้ เพราะเราขาดทองนะครับผม เราขาดแร่ทอง คือจำได้ไหมที่บอกว่าเราใช้ไปเหอะ เดี๋ยวเราก็ไอ้นี่ คือกลายเป็นว่าเราขาดครับ <laughs> กลายเป็นว่าเราขาดเฉยเลย คือทองมันไม่โผล่มาเลยนะ แล้วทีนี้ก็คือเราเดี๋ยวมันก็จะเป็นการที่แบบว่าเราพูดมากเนาะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า หาของแป๊บนึง ก็คือมันทำไม่ยากครับผมทำไม่ยาก ก็คือเราต้องทำเป็นแท็บอย่างนี้มาก่อนนะ เสร็จแล้วก็ ใช่ไหมวะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอย่างนี้ล่ะ มั้ง ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ เนี่ย คราฟเองเราก็จะงง เราก็จะโง่เอง นี่ โอ้โห คนละแบบกันเลย โอ้ ให้ตายเหอะ มันต้องอย่างนี้ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บชึบปึ๊บปั๊บ เรียบร้อย ปึ๊บ เราก็ได้มาแล้วนะครับผม เป็นบ่อ เอ้ย ไม่ใช่เป็นบ่อสิ เป็น เขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้ มันเรียกว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็ ถังน้ำผมอยู่ไหน โอเค มันต้องใช้ถังน้ำด้วยนะ ที่สำคัญเนี่ย ปึ๊บ ใส่เข้าไป แล้วมันก็ต้องใช้เมล็ด พืชด้วย1เม็ดนะครับผม กับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราดูก่อนมันใช้ยังไง คือเอาสีขาวนะ โอเค สีขาว สีขาว อ้าว ไม่ใช่ตักน้ำมาแล้วเหรอ โอเค ตักใหม่ก็ได้ ปึ๊บ แล้วก็เอาสีขาวอยู่นี่ โอเค น้ำ อ้าว ใส่ไปแล้วนี่ เอ้า งงกับตัวเองอะโอเค เราก็โยนไอ้นี่ลงไป 1 2 3 4 ปึ๊บ นี่ มันก็จะบอกว่าให้เราโยนเมล็ดพืช ลง ไป <gasps> ให้ตายเหอะ เผลอไปกดผิด เฮ้ย น่าเหนื่อยใจจริงๆ ไม่เป็นไร เอาใหม่ครับผม เอาใหม่ โอเค โยนไปใหม่ครับ 1 2 3 4 เมล็ด ปึ้ม เรียบร้อย เราก็ไปโลกแห่งเวทมนต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เราก็จะวางไว้ตรงนี้นะ เราวางไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะ แล้วเราก็มาดู quest ครับผม เสร็จแล้วมันให้เรามาทำเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ปึ๊บ ทำยังไงครับผม ครับ ด้วยการเอา มันเป็น หินใช่ไหม บล็อกหินแหละ มั้ง น่าจะใช่นะ บล็อกหินนะครับผมก็ มีอยู่แล้ว ใช่จริงๆด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ เอามาวางเลยครับผม แล้วเราก็ มันต้องใช้เวลา เราก็รอเวลาไปครับผม จังหวะนี้ <coughs> ถ้ามันนานเกินไปก็จะตัด แต่ถ้ามันไม่นานเกินไปเราก็จะไม่ตัดนะครับผม มันก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อย ขุด ปึ๊บ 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 ปาบ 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 โอเคครับผม เสร็จแล้วเราก็เอามาคราฟกันเลย อย่างรวดเร็วทันใจ เราก็ได้บ่อเป็นที่เรียบร้อย ว้า ได้บ่อมาแล้ว แล้วบ่อทำไงครับผมถึงจะเอา มันไม่ได้ใช้น้ำธรรมดานะ มันต้องใช้น้ำเวทมนต์ นั่นก็คือเราต้องเอาของอีกอย่างหนึ่งครับผม ก็ถ้าเราไปตาม quest นะฮะ นี่ครับผม เราต้องใช้อุปกรณ์เวทมนต์อีกแล้วนะครับผม ก็คือต้องเอาไม้มาครับผม คลิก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  เอามา8เลยแล้วกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 พอดีครับผม เสร็จแล้วก็ต้องใช้เวลา รอกันเหมือนเดิมครับ งั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปสร้างพื้นที่สำหรับเวทมนต์ โอเคครับผม ผมก็ได้ทำการเตรียมพื้นที่ไว้สำหรับการทำ ของเวทมนต์เรียบร้อยนะครับ อาจจะดูไกลๆนิดนึงนะฮะ ก็ไม่ใช่ว่ามันจะมีปัญหาอะไรหรอก แค่ว่าเดี๋ยวเราจะ ทำพื้นที่เพิ่มอะไรอีกนิดๆหน่อยๆอ่ะนะครับ ก็เอาไว้ตรงนี้ละกันเนาะ เปิดมาก็มาเลยครับผม นี่เรียก อันนี้อะไรไม่รู้แต่ผมจะเรียกว่าโทเทมแล้วกัน แล้วก็เอานี่มา โอเค วางไว้ข้างๆกันแล้วผมก็ลืมไปว่ามันต้องใช้ โต๊ะครับ มันต้องใช้โต๊ะครับ ไม่เป็นไร ตัดได้ <laughs> โอเค เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อย เราก็ทำโต๊ะครับกันเลย ชึบ เอาไว้ข้างๆกัน เสร็จแล้วมันให้เราทำอย่างนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ ปึ๊บ เราก็จะได้มา ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็วางไว้อย่างนี้ พอเราวางไว้เสร็จปั๊บ เราถ้าจำไม่ผิดมันให้เราคราฟนี่ด้วย ดีนะเอาดอกไม้มา คิดว่าผมไม่เอาดอกไม้มาสิ คิดว่าผมจะย้ายโดยที่ไม่เตรียมของไว้เหรอ คิดผิดแล้ว <laughs> แต่ผมลืมไป ว่ามันต้องใช้ไม้ธรรมดา ไม่เป็นไร ตัดเหมือนเดิม โอเค กลับมาแล้วครับผมกับไม้ธรรมดาของเรา ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม เขาคิดว่าจะไม่พลาดแล้วนะ ดันมาพลาดให้ตายสิ งั้นมันก็ต้องใช้เวลานะครับผมก็เดี๋ยวตัดไปเหมือนเดิมครับผมตอนที่มันเสร็จนะครับผม โอเคครับผม มันก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ปึ๊บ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  พังพอดีที่ตัดขนแกะ ไม่เป็นไร ปึ๊บ แล้วเราก็มาค้าอย่างนี้ แล้วเราก็จะได้ ไม้ก้านไม้วิเศษ ก้านไม้แฮร์รี่พอตเตอร์ แล้วลืมไป ผมไปเตรียมมา แง่เดี๋ยวเสียเวลาไง เอ้ย เวลาเรามีค่า จึ๊บจึ๊บ ปึ๊บ เสร็จครับผม ปลดล็อก achievement เรียบร้อย แล้ว what คือ you ต้องเอามานามานี่ เอ้ย นี่ แม่จะเอามาใส่กล่องครับเพื่อ โอเค เสร็จแล้วเราก็มาดูต่อนะครับผม ได้อะไรมาวะเนี่ย มันคืออะไรวะ ใส่ได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย อ้าว คิดว่าเป็นโล่ แม่ ผิดหวังนิดๆ ไม่รู้ว่าคืออะไร งั้นเราก็ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ทีนี้มันให้เราทำอะไรต่อครับผม ก็ทำต้นไม้แบบนี้ใช่ไหม ต้องเอาน้ำ ตัดไปครับ มา โอเค ผมเอาน้ำ infinite มาเลยแล้วกันนะครับ ผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปเอากันหลายรอบ ก็คือปึ๊บ เอาน้ำมาใส่ปั๊บ เสร็จปั๊บเก็บก่อน เสร็จแล้วก็มันต้องใช้อะไรสีอะไรบ้างนะ สีขาว สีแดง สีน้ำตาล ใช่ไหม ไม่ใช่ สีเทา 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 อะเด สีน้ำตาลใช่ไหม สีน้ำตาลสีแดงไม่มีเหรอครับเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับโอเคสรุปว่ากลับมาดูแล้วก็ไม่มีสีแดงอ่ะนะครับก็ คงจะต้องทำ ปุ๋ยอะนะพอดีมันของมันเหลือใช้เหลือเฟือก็ โอเคสบายใจ ของมันเหลือเฟือนะครับ เอ้ยนี่ไงมันเหลือเฟือใช่ไหม นี่ไงก็คราฟสีมาให้หมดปุ๊บเอา มาอย่างนี้อ้าว นี่ยังไงล่ะ ปุ๋ยวิเศษของเรา มาเรามาตามหากันครับผม ปึ๊บ สีแดงไม่มีอ้าวมีนี่ว่าเดี๋ยว เราต้องใช้กรรไกร เก็บธรรมดาไม่ได้ต้องใช้กรรไกรปึ๊บสีฟ้าโอเคโอเค ดิน ที่พื้นที่เต็มพื้นที่เต็มเพราะ เก็บก่อนเลยครับผมรอบนี้เราไม่ได้มาเล่นรวมผสมอะไรทั้งสิ้น เรามาทำอุปกรณ์เวทมนต์กันนะ ชืบสีม่วงสีขาวโอเคครับผม สีเขียวด้วย ปึ๊บกว่าหญ้ามันจะไปถึงตรงนู้นมันก็ต้องใช้เวลาเนาะก็เอาตรงนี้เลยแหละแล้วกันนะครับโอเค อีกรอบหนึ่งสีเทามาแล้วโอเค ตามด้วยสีแดงโอเคสีเหลืองปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเอ้ย ทุบผิด อ้าวเต็มหมอ อันนี้ไม่ใช่สีฟ้าเหรอ เฮ้ย เป็นไปได้ เดี๋ยวกลัวว่าฐานเราจะหมด มันเป็นสีอะไรไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวนะ เอา ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน ของมันจำเป็นต้องฝากก็ฝากไว้ก่อนโอเคมา ต่อกันเลย สีชมพูสีเขียวสีน้ำตาล ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เลยได้ไหมได้ไหมได้ไหม ก็ได้นี่นา เออเฮ้ย นี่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 เอาอีกแล้วโอ๊ยหมาขอโทษ ต้องเล็งดีๆต้องใจเย็นๆต้องค่อยๆเล็งนะครับเดี๋ยวโดนอะไรไม่ อีกแหละ ปึ๊บ หมาน้อยของเขาเขาขอโทษยังไม่ได้ตั้งใจ ผมคิดว่าผมควรเก็บของที่ไม่เกี่ยวข้องก่อนแล้วกันนะ ไอเช่เพราะเราไม่รู้ว่ามันมีกี่ชนิดอะต้นไม้วิเศษอะนะ โอเคแล้วก็ ลืมเอาดินมากลบ ขอดินสักอันนึงมากลบก่อนแล้วกันนะครับปึ๊บอ่ะ ผมคิดว่ามันต้องใช้เวลาสักนิดนึงเนาะผมก็จะเอามา ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมก็โอเคครับเดี๋ยวตัดไปเราต้องใช้สีอะไรบ้างนะ สีเทาใช่ไหมโอเคได้อ่ะสีเทามาปึ๊บแล้วก็ ใช้สีแดงโอเคมาปึ๊บมา ครบยัง น่าจะครบแล้วใช่ไหม โอเคน่าจะครบแล้วนะครับ ไอ้พวกนี้ขอเก็บไว้ก่อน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 เดี๋ยวเราเอามาปลูกอ่ะ ทีนี้เราก็เอามาใส่ จำกันได้ไหมว่าปลูกต้องใช้อะไรมั่งจำไม่ได้ครับสีเทา1สีน้ำตาล2สีแดง1โอเคครับผมง่ายครับ สี เทา1สีน้ำตาล2สีแดง1แล้วก็ใส่เมล็ดปิ้งได้มาแล้ว แล้วก็วางปึ๊บ เรียบร้อยเราได้มา2ต้นชึบ ยังครับยังไม่เสร็จครับผม มันต้องมีอุปกรณ์เวทมนต์อีกนะ กว่าจะเจอสักทีหาตั้งนาน นี่ครับผม วิธีการครับก็แค่เอาเหล็กมาโยนนะครับ ผม ใช้อันเดียวแล้วก็ใช้กระจกอะไรก็เอากระจกมาโยนใส่อีกแล้วก็ เอาอะไรอีกเอา ทองเหรอเอาเม็ดทองเหรอเหล็กเราเอามาอยู่แต่เราก็ไม่มีกระจกงั้นเราก็ต้องตัดอีกรอบหนึ่งครับผมก่อนอื่นนะครับเราก็ต้อง มาร์ก ก่อนปึ๊บโอเคแล้วก็ปึ๊บโอเคติ๊กถูกติ๊กถูกหมดแล้วโอเค อันนี้ปึ๊บมา อันนี้ติ๊กถูกติ๊กถูกโอเคครับต่อไปเราต้องให้พลังงานมันด้วยนะปึ๊บปึ๊บ แล้วต้นไม้มันก็จะดูดกินเข้าไป แล้วพลังงานมันก็จะมาเป็นมานาให้เราเยี่ยพอเป็นมานาปั๊บเราก็ โยนลงไป เราก็จะได้กระจกพิเศษที่ โคตรมองไม่เห็นลงมานะฮะเสร็จแล้วก็โยนเหล็กธรรมดาลงไป เดี๋ยว เล็งดีๆปึ๊บ ชึบ มานาอาจจะไม่พอเพิ่มให้มันครับผมเพิ่มให้มัน แล้วก็ โยนเหล็กลงไปใหม่ What มันเกิดอะไรขึ้น อ้ายยังไงอะคือมานามันไม่พอหรอหรือยังไง คืออาจจะต้องเพิ่มฐานเข้าไปอีกอะมั้งมานามันไม่น่าจะไม่พอ โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราทำต้นไม้เพิ่มนิดนึง โอเคมา เอา What the เฮ้ย อ้าว มานาพอ เอา เหมือนกวนๆนิดนึงเนาะ ก็ปล่อยๆมันไปก่อนนะครับ แล้วก็มาอย่างนี้ ฟึบ อ่าฮะ เราก็จะได้แว่นตาดูมา ดูกันแล้ว นี่มันก็จะเท่ไปอีกแบบนึงอ่ะนะ นี่สิ เรามีแว่นตาด้วยนะ เอ้ย โอเค มาก่อนอื่นเราก็มาดูกันนะครับว่า ตอนนี้ โอเค พื้นที่ แต่มานามันไม่พอมานามีน้อยมากเลยนะครับ ถ้ามันน้อย มันน้อยอ่ะ เดี๋ยวนะ โอเค งั้นเราก็มาทำเพิ่มกันเลยครับ จำสูตรกันได้ไหมครับผม สีแดง1 สีเทา1 สีน้ำตาล2 ตามด้วยเมล็ดปึบ ได้มาแล้ว แล้วเราก็เอามา เดี๋ยวนะ ปึบ วางเพิ่ม โอเค เสร็จแล้วเราก็มาเช็คดูซิ โอเค ติ๊กถูก แต่ทีนี้มันไม่พอไง เสร็จแล้วมันก็จะเพิ่มมานาตรงนี้ พอมันเพิ่มเสร็จแล้วทำไงต่อครับผม ผมลืมไปเลยครับว่าเราต้อง ครับ ต้น มันเป็นต้น แร่นะ โอเค เราเจอวิธีคราฟเป็นที่เรียบร้อยครับผม ต้นไม้ตัวนี้ โอเค ใช้สีเขียว สีเหลือง สีแดง สี น้ำตาลปะ สีเทานะครับผม ก็คือสีนี้เรามีอยู่ โอเค แล้วก็สีอะไรนะ สีอะไรนะ สีแดง2 สีแดง2 สีเหลือง2นะครับผม โอเค แล้วก็สีแดง2ใช่ไหม จึ๊บ ขอดูอีกทีเพื่อความแน่ชัดแน่ใจนะครับผม ก็คือสีแดง สีเขียว สีเขียวมันมีไหมอ่ะ อ๋อ เดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยว อ๋อ สีเขียว ว้าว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  มา น่าจะไม่มี น่าจะต้องคราฟ โอเค มาคราฟกันเลย ชึบ โอเค เสร็จปั๊บ เอาน้ำมาเหมือนเดิมครับ โยนน้ำลงไป เราใช้สีแดง2ไม่ใช่เหรอ สีแดง2นะครับ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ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  อ่าฮะ แล้วก็ใส่ปิ้ง ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว้า เสร็จแล้วเราก็ต้อง วางเหยียบๆนิดนึงนะครับ ปึ๊บ เราต้องวางไอเนี้ยให้รัศมีมันโดนตรงไอ้กระถางน้ำนี่ด้วยนะ เพื่อมันจะได้ให้พลังงานเสร็จแล้วเราก็เอาบล็อกนี้มาเลยครับผม วางไป ปึ้ม yeah oh yeah ถ้าเป็นปืนนี่ก็จะเป็นปัง ปัง อ้าวไม่ปังไม่ปัง ปัง อ้าว <laughs> มานาหมด <laughs> ยังฮาเลยมานาหมด คือมันเป็นสิ่งที่ว่า ต้องใช้พลังงานน่ะนะครับ แล้วพอดีว่ามานาเราเหมือนหมดอ่ะ โอเค กลับมาเป็นที่เรียบร้อยครับ พร้อมกับเชื้อเพลิงไม้ ใช้ได้ โอเค ใช้ได้ โยนเข้าไป ไม้เรามีเยอะ ทุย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 เข้าไป โอเค เฮ้ย เอ้ย สะสมมานาเข้าไป ชึบ โอเคครับผม ผมก็ได้ไปทำการเตรียมของมาก่อนสักนิดสักหน่อยนะครับผม เริ่มแรกมาเลยครับผม เอาถ่านมา จุบ แล้วมันก็จะ ปุ๊ช ให้พลังงาน เนี่ย ผมเอาพลังงานมาให้มันหลายรอบมากเลยนะ ดูนะ ปึก ได้แค่เนี้ย แค่เนี้ยจริงๆ ได้แค่นี้จริงๆ คือแบบ โอ้โห เอามาให้แบบ ไม่รู้จะให้ยังไงแล้ว แล้วครับผม แล้วเราก็จะ เตรียมตัวมาพบกับความมันหรรษากันได้เลย <laughs> ก่อนอื่นนะครับ มันก็ต้องเตรียมหงเตรียมหินก่อนนะครับผม คิกแอกโอเค เรามีอยู่500บล็อกนี้ แล้วเราควรจะทำยังไงต่อ เราก็ควรที่จะเอาไม้ก้านนี้มาก่อนนี้ เอาข้าวขึ้นไป เอามาดูมานานี่ ดูสิครับ แล้วผมจะอันนี้ทำไมเนี่ย ดัดเสียงทำไมเนี่ย ดูสิ อีกนิดทีเนี่ย ยังไม่เต็มอ่ะ ถ้ามันไม่เต็มมันก็ต้อง เพลงหนึ่ง โป้ง ปังโป้งปากโป้งปาก ขอตัดแป๊บนึง มันมืดแล้วมันไม่มันครับ เราก็เพิ่งเพลงโพงเพลงโพงเพลงโพงเพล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 งตึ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 งโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะโอ้โหมัน โอ้โหเสียงกระหน่ำ เสียงกระหน่ำหวั่นไหวจนไม่รู้ว่าเสียงอะไร ไม่รู้ว่าใครทำอะไรเธอเข้ามา โอ้หมดแล้วครับ64บล็อก โอ้ my gosh ไหนมาดูมานาสิ โอ้ เห็นเร็วข้าอยากจะ ร้องให้ดังๆมานา น้ำตาแทบไหลมานาแทบจะไม่หมดเลยแต่ของที่เราได้ตอบแทนนั้นมามันก็ช่างคุ้มค่า มันจะคุ้มค่ากว่านี้ถ้าเรามีเพชรนะครับผม เอ้ยไม่ใช่เราจะคุ้มค่ากว่านี้ถ้าเราได้ทองมาด้วย แต่ดูเหมือนว่าจะได้เพชรมา1เม็ดแล้วแต่ยังไม่ได้ทองเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่า500บล็อกเนี่ยเราจะได้อะไรกันบ้างอ่ะเดี๋ยวมาทุกคนพร้อมที่จะหูแตกกันอีกรอบหรือยัง เราก่อนอื่นเราก็ต้องเติมเชื้อเพลิงให้มันด้วยนะเนี่ย พอมันให้มานามาปุ๊บพอเราได้ถ่านปั๊บเราก็เอาถ่านมาใส่นี่แล้วเรามันก็จะเป็นมานามาให้เราไปเรื่อยๆมันก็เป็นการวนไปวนมาอย่างนี้เรื่อยๆอันนี้มันก็ดีต่อเราอ่ะนะ สะใจสบายใจโจร สบายใจโจรมาจากไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะครับผมเดี๋ยวขอเก็บอะไรนิดๆหน่อยๆก่อนดูซิโอเคไม่มีอะไร พร้อมหูแตกกันยังไม่พร้อมก็ปึ้งปึ้งปึ้งปังเป้งโปงปังตูมตามกลางตูมตูมตามตูมตาม โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ my god โอ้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  yeah โอ้ โอ้ yeah yeah โอ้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 อีอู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 ว้าว โอ้ว้าวพระเจ้าจอร์จ เสียงมันมันจริงๆเลยอ่ะ อือหือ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 อือ อือหือ ยังไม่สะใจยังไม่สะใจมันยังไม่สะใจพอมันยังไม่สะใจพอ มันต้องต่อบล็อกขึ้นมาเอ้ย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  บอกตรงๆเลยผมไม่ลดเสียงให้พวกคุณแน่นอนอ้าวกลายเป็นบล็อกธรรมดาไปซะแล้วโอ้ หมดสนุกแล้ว เอ้าแล้วจะลงมาทำไม โอ้ในที่สุดก็เสร็จสักทีครับผม โอ้ให้ตายเหอะมันช่างเหนื่อยซะเหลือเกิน เรามาดูผลงานเรากันครับผมว่า เป็นยังไงกันบ้างโอ้โห บอกตรงๆว่าไม่ใช่เล่นๆนะครับผม นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะเยอะมากเลยนะบอกเลย ถ่านเราก็ได้เยอะแล้วเรามาดูสิครับมานาเราใช้ไปโอ้โหเกือบหมด <laughs> อีกนิดเดียวก็หมดแล้วนั่นเนี่ย โอ้ ใช้ไปซะแบบคุ้มค่าเลยครับ ใช้คุ้มค่าแล้วก็ต้องเติมให้เขาแบบคุ้มค่าด้วย โอเค แล้วก็ มันก็น่าจะจบแบบ happy ending ได้อะนะ โอเค เราก็เหลือถ่านไว้นิดนึงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเรา เอาไว้คลิปหน้าด้วยนะครับ ก็น่าจะถึงเวลา อันสมควรแล้วนะครับผมก็ขอกราบปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบซีรีส์นี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผม คนนี้เอง เอง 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 เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย